และส่งมอบธงการแข่งขันกีฬาแห่งชาติให้จังหวัดกาญจนบุรี นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นายรัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรี
คือเรามาเที่ยวนี้ประเด็นที่หนึ่งได้เห็น ความ มาศึกษางานของ หัวหน้าส่วนราชการ อันที่สองก็คือเราได้เห็นในเรื่องของความมุ่งมั่น หัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดจันทบุรีที่มา กับท่านผู้ว่าการจังหวัดกับรองท่านรองผู้ว่า หลายๆภาคส่วนเนี่ยที่มาเนี่ยเราเห็นว่าทุกส่วนเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานกีฬาแห่งชาติ ครั้งครั้งปีหกเจ็ดเนี่ยให้ดีที่สุด แต่ว่าเหนืออื่นใดก็คือเรา ดูศึกษาข้อดีของ กาญจนบุรีเที่ยวนี้เราได้เห็นหลายๆเรื่องแล้วก็เราก็ได้เห็นสิ่งที่เราควรนำไปปรับปรุงเนี่ย เรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วก็หลังจากต่อจากนี้ไปเนี่ยท่านผู้ว่าการจังหวัดจันทบุรีท่านก็จะเรียก เชิญหัวหน้าส่วน แต่ละส่วนแต่ละฝ่ายเนี่ยเข้าประชุมเพื่อเตรียมงานแล้วก็กระชับงานว่างานของแต่ละส่วนละฝ่ายเนี่ย มียังไงบ้างแล้วก็จะต้องรีบ วางโครง วางโครงในเรื่องของการบริหารจัดการแต่ละฝ่ายแต่ละส่วนเนี่ย
สุดท้ายครับ
อย่างไรบ้าง
มอบธงการจัดงานกีฬาแห่งชาติให้กับนายรัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรี